เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการกลับมาของตำนาน Auto Studio ภูมิใจเสนอ Toyota FJ Cruiser รุ่นปี สองพันยี่สิบหก โฉมใหม่ล่าสุด การพัฒนาครั้งสำคัญของรถออฟโรดระดับตำนานจาก Toyota ที่มาพร้อมความกล้าดีไซน์ ล้ำอนาคตและสมรรถนะที่ไร้ขีดจำกัด หากคุณเป็นคนรักรถตัวจริงที่ชอบความดุดัน เทคโนโลยีล้ำสมัย และการขับขี่ที่ไม่มีอะไรมาหยุดได้ คลิปนี้ห้ามพลาด อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ สุดเร้าใจ และดูจนจบเพื่อสัมผัสรายละเอียดแบบเต็มๆของรถคันนี้กันเลย เพียงแรกเห็น FJ Cruiser รุ่น สองพันยี่สิบหก ในสีเขียว เมทัลลิกเงางามแบบธรรมชาติ ก็รู้เลยว่านี่ไม่ใช่รถธรรมดาดีไซน์บึกบึน พร้อมเส้นสายโฉบเฉี่ยวบ่งบอกถึงความแกร่ง และความทันสมัยในคันเดียวตัวถังที่แกะสลักอย่างพิถีพิถันดูโดดเด่นยิ่งขึ้น เมื่อสะท้อนแสงไฟในโชว์รูมสีขาวเงางามดุจชิ้นงานศิลปะที่เคลื่อนที่ได้ หลังคาพาโนรามาแบบเต็มบานเพิ่มความโปร่งสบายให้ห้องโดยสาร แถมยังเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการขับขี่ ทั้งในเมือง และการผจญภัย ท่ามกลางธรรมชาติ ด้านหน้าโดดเด่น ด้วยกระจังหน้าทรงเรโทรที่ได้รับการออกแบบใหม่ พร้อมไฟหน้าเลดทรงเพรียวมองแล้วดูดันทันสมัยซุ้มล้อที่บึกบึน และความสูงจากพื้นรถ ช่วยเพิ่มสมรรถนะบนเส้นทางออฟโรด ส่วนเส้นสายโครเมียมและเสาแบบทูโทน ก็เติมเต็มความหรูหราให้รถได้อย่างลงตัว เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในห้องโดยสาร คุณจะได้พบกับการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่ง และความหรูหราวัสดุคุณภาพสูงเบาะหนังทรงสปอร์ต และการตกแต่ง ด้วยอลูมิเนียมเน้นความพรีเมียมแผงคอนโซลมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบควบคุม ด้วยเสียงและแผนที่นำทางแบบเรียลไทม์มาตรวัดดิจิทัลแสดง ข้อมูลการขับขี่ครบถ้วนทั้งความเอียงมุมองศา และทิศทางที่คุณมุ่งหน้าไป ด้านเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัย Toyota ก็ไม่ยอมแพ้ด้วยชุดระบบ Toyota Safety Sense ที่ประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และระบบเตือนจุดบอด รวมถึงกล้องมองรอบคัน และระบบช่วยจอดรถที่ทำให้ขับในเมืองได้อย่างมั่นใจ ภายใต้ฝากระโปรงคือหัวใจสำคัญของรถ เครื่องยนต์ วี หก Twin Turbo เสริม ด้วยระบบไฮบริด ให้พลังแรง และแรงบิดเต็มที่ไม่ว่าคุณจะไต่เขาวิ่งบนทางลูกรัง หรือขับทางเรียบก็พร้อมลุยทุกเส้นทางช่วงล่างแบบปรับอัตโนมัติ ช่วยให้ขับขี่นุ่มนวลบนถนนและแข็งแกร่งเมื่อเจอสภาพทางออฟโรด ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อใหม่ล่าสุดมีโหมดให้เลือกตามสภาพเส้นทางทั้งทรายหิมะโคลน หรือหิน พร้อมระบบล็อกเฟืองท้ายระบบควบคุมการลงเขา และระบบจัดการแรงยึดเกาะขั้นสูงทุกฟีเจอร์ออกแบบมาให้คุณสามารถพุ่งไปข้างหน้า โดยไม่มีอะไรมาหยุดได้ ความอเนกประสงค์ก็ไม่แพ้กันพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวางแรค หลังคาแบบโมดูล่าพื้นรถแบบกันน้ำ และเบาะหลังพับได้ตามต้องการประตูท้ายแบบเปิดข้าง พร้อมยางอะไหล่ติดตั้งแบบคลาสสิกย้อน รำลึกถึง ดี เอ็น เอ เดิม ในสไตล์ที่ทันสมัย ทุกมุมของ Toyota FJ Cruiser รุ่นปี สองพันยี่สิบหก แสดงให้เห็นถึงความสามารถความมั่นใจ และเสน่ห์อย่างแท้จริงนี่ไม่ใช่แค่รถ แต่มันคือสัญลักษณ์ของการผจญภัยที่ไร้ขอบเขตการกลับมาของตำนานที่พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของ แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับการกลับมาครั้งนี้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างให้เรารู้และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Auto Studio เพื่อชมคลิปรถใหม่ๆ แบบจัดเต็มในทุกมุมมองแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกการขับขี่ของคุณเต็มไปด้วยพลัง และความตื่นเต้นที่ไม่มีวันสิ้นสุด